เทศอินเดียเนี่ยเนื่องจากขาดดุลทางการค้าด้วยการที่ทองคำปีนี้มีการเอา import มาค่อนข้างเยอะ ก็มีการปรับเพิ่มภาษีนำเข้าอีกรอบ
อืม
ปีนี้เป็นรอบที่3นะคะ
โอ้โห
จาก 8% ขึ้นมาเป็น 10% ก็ค่อนข้างเยอะอยู่อะค่ะ
อืม
ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่กดดันทองคำให้ย่อลงมา
โอ้
เพราะจีนเนี่ยเป็นประเทศที่2ในโลกที่ นำเข้าทองคำปริมาณที่ค่อนข้างสูงนะคะ
อืมครับ
ทำให้ปีนี้เนี่ยทองคำเนี่ยในอินเดียเนี่ยนำเข้าในปริมาณที่ต่ำกว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วทั้งปีเนี่ยอยู่ประมาณสัก800 กว่าตันได้อะค่ะ
โอ้โหเยอะมากนะ800กว่าตัน
ค่ะ
ปีนี้อาจจะน้อยกว่า800กว่าตันนิดหน่อยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแต่จีนเนี่ยกลับทำตัวเลขที่สูงกว่า
อืม
เพราะปีที่แล้วของจีนนำเข้า 832 ตันแล้วปีนี้ครึ่งปีแรกนำเข้า
โอ้โห
706 ตันไปแล้วอะค่ะ ก็ปริมาณของอินเดียหายไปจีนก็มาทดแทน
อืม
แต่จีนเนี่ยนอกจากจะเป็นผู้นำเข้ารายใหญ่ 700 กว่าตันแล้วเนี่ย จีนยังเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วยนะคะ
อืม โอ้ครับ
ค่ะ ก่อนหน้านี้จะเป็นเซาท์แอฟริกา
เอ่อ
แล้วก็ปรับมากลายเป็นออสเตรเลีย ตอนนี้จีนนำโด่งเลยค่ะ เป็นผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดในโลกแล้วค่ะ
อืม โอ้เหมืองทองคำของจีนนี่ไม่น่าเชื่อนะฮะว่าผลิตทองคำได้อันดับหนึ่งของโลกแล้วรัสเซียยังผลิตทองอยู่หรือเปล่าครับคุณประวันนะ
ก็มีอยู่ค่ะ แต่ปริมาณก็จะน้อยลง แต่ด้วยความที่ถ้าตอนนี้มันยังอยู่เหนือราคาตอนนี้อยู่ 1,300 กว่า หรือระดับ 1,200 กว่าขึ้นไปเนี่ย ก็ยังสูงกว่าต้นทุนก็คงจะไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ทองคำถ้ามีโอกาสย่อลงมาต่ำกว่า 1,100 เนี่ย เราอาจจะได้เห็นการปิดตัวของเหมืองไปหลายๆเมือง อาจจะทำให้ปริมาณการ support ของทองคำในโลกอาจจะน้อยลง แต่ปัจจุบันเนี่ยเอเวอเรสแล้วอยู่ประมาณ 2,500 ตันที่สามารถขุดได้ในโลกนะคะ แล้วก็รีไซเคิลอีกประมาณ 2,000 ตันรวมๆกันแล้วเนี่ย ทองที่วนอยู่ในโลกทั้งหมดจะอยู่ประมาณ 4,500 ตันค่ะ
โอ้โห4,500ตันนี่คุณพี่จีนกับอินเดียนี่ซื้อไปเกือบครึ่งหนึ่งแล้วนะ
ค่ะ แล้วจีนก็มีข่าวมาว่าจะเปลี่ยนการถือครอง
700-800ตัน
US ดอลลาร์เนี่ยconvert มาใช้ทองคำบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยจีนมีตั้ง
อืม
target ว่าจะเข้ามาอีกประมาณสัก 6,000 ตัน เพราะว่าปริมาณคนที่ reserve สูงสุดของโลกเนี่ยคืออเมริกาซึ่งถืออยู่ประมาณ 8,000 กว่าตัน ปัจจุบันจีนถือครองอยู่ประมาณ
อืม
2,000 กว่าตัน ก็ตกประมาณ 2% ของ reserve ของประเทศนะคะ ถ้าจีนจะ
อืม
reserve ให้ได้เท่าๆกับอินเดียกับอเมริกาเนี่ยก็ต้องถือครองเพิ่มอีก
อเมริกา
6,000 ตัน ก็อันนั้นอาจจะเป็น goal ของจีนนะคะ
โอ้โหแหมตัวเลขนี้น่าสนใจมากฮะคุณพวรรณ์ครับ
ค่ะ
reserve ทองคำอันดับหนึ่งของโลกอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะฮะ ถืออยู่สัก
ค่ะ
8,300 ตันได้ละมั้งนะฮะ
ค่ะประมาณนั้นนะคะ
โอ้นะฮะ
ที่อเมริกาเป็นคนที่ถือครองเยอะสุดเพราะ อเมริกาเป็นคนเจ้าความคิดเป็นคนแรกที่บอกว่าใครที่จะพิมพ์เงินออกมาใช้ในระบบต้องมีทองคำ back up
ทองคำ back up อยู่อืม
ค่ะ แต่อเมริกาเป็นคนประกาศยกเลิกเองหลัง QE 2หรือ QE 3เพราะว่าปั๊มออกมาจนไม่สามารถจะไปหาทองมา
อ๋อ
reserve ได้อะค่ะ
คือปั๊มมากกว่าทองคำที่จะมาเป็นทุนสำรองหนุนหลังนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่แม้กระนั้นก็ตามก็ยังถือว่าอเมริกันนี่มีทองคำมากที่สุดในโลกนะฮะ
ค่ะด้วยความที่เป็นต้นคิดอะค่ะ
อืมนะฮะ
ค่ะ
แล้วอันดับรองรองลงมานี่ที่ถือทองคำอยู่เยอะนี่มีประเทศไหนอีกบ้างครับคุณพวรรณครับ
คือพอดีปริตัวเลขไม่ได้มีอยู่ในมือแต่เท่าที่จำได้น่าจะเป็นเยอรมันเป็น
อืม อืม
ECB เป็น
ใช่พวกยุโรปก็เยอะนะฮะ
ฝรั่งเศสยุโรปซะส่วนใหญ่อะค่ะก็คือกลุ่มต้นๆค่ะกลุ่มต้นๆเนี่ยจะมีอิตาลีประมาณ2,000กว่าตันได้อะค่ะแต่ประมาณ 6-7 พันตัน6-7
อิตาลีอังกฤษ อืม อืม
พันตันน่าจะเป็นเยอรมันแต่ตัวเลขเนี่ยคือไม่ได้มีอยู่ในมือเลยไม่สามารถบอกได้ตรงๆอะค่ะ
อืม โอ้ครับผมครับผมก็ขอบคุณมากเดี๋ยว
ค่ะ
ว่างๆเราจะหาตัวเลขมานะฮะก็แต่ว่าโดยสรุปเนี่ยก็คือสหรัฐเยอะที่สุดราวๆ8,300
ค่ะ
ตันแล้วนอกนั้นก็เป็นกลุ่มประเทศ
ใช่ค่ะ
EU นะฮะก็คือพวกยุโรปนะฮะ
ค่ะ
มีเยอรมันมีอังกฤษฝรั่งเศสอิตาลีนะฮะผมจำได้4ประเทศนี้เยอะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วกลุ่มที่เริ่มทยอยสะสมกันมากๆในขณะที่มันมี crisis กลายเป็นกลุ่มประเทศที่3ของโลกไม่ว่าจะเป็นจีนเป็นอินเดียเป็นรัสเซียเป็นเพราะว่าเรามาทีหลังเราปริมาณการ
อืม
reserve น้อยกว่าหรือแม้กระทั่งไทยเนี่ยในระยะ5ปีที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นไทยจะ
อืม
reserve ประมาณสัก 8-90 ตันแต่ปัจจุบันไทยจะมีประมาณ100กว่าตัน130กว่าตันแล้วค่ะ
อ่าใช่ครับเพราะว่า
ค่ะ
ตั้งแต่นี่ฮะผู้ว่าแบงก์ชาติดรประสานไตรรัตน์วรกุลมาเนี่ยได้มีการซื้อทองคำเข้า
ค่ะ
เป็นทุนสำรองของไทยเพิ่มขึ้นนะฮะมาอยู่ราวๆสัก135ตันได้นะฮะตอนนี้นะครับครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เอาละครับแล้วก็คุณพวรรณดูว่าเมื่อวานนี้เมื่อทองคำไม่สามารถฝ่าแนวต้าน 1,345 เหรียญขึ้นไปได้ก็ถูกขายลงมาอีกรอบหนึ่ง
ค่ะแต่ก็มีแรงซื้อที่ระดับ
นะฮะ
1,218 ซึ่งเป็นแนวรับนะคะแถวนั้นก็มีการซื้อขึ้นมาก็สามารถมาทำไฮอยู่ระดับ 1,225 26 ดูค่ะวันนี้ถ้าไม่ผ่าน 1,230 มีโอกาสที่จะย่อมาที่ระดับ 1,300 ถ้วนๆนะคะเราประเมินรับงานแนวรับแรกของวันนี้อยู่ที่ 1,300 รับถัดไปอยู่ 1,285 หรือ 19,000 บาทต่อบาททองคำนะคะส่วนแนวต้านเนี่ยเราประเมินต้านแรกอยู่ที่
อืม
1,330 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ต้านถัดไปอยู่ที่ 1,350 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นต้านใหญ่ต้องดูค่ะว่าจะเบรกขึ้นไปได้ไหมแต่ปัจจัยหลักๆที่น่าจะทำให้ทองคำกดดันหรือผลักดันได้ค่อนข้างรุนแรงน่าจะเป็นวันพฤหัสที่จะถึงข้างหน้าก็คือเป็นข่าวผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานแต่สัปดาห์นี้เนี่ยการประเมินนิดเดียวต่างกับสัปดาห์ที่แล้วแค่
อ๋อ
1,000 ตำแหน่งอย่างเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาประเมินไว้ต่างกันเกือบ 2,000 ตำแหน่งซึ่งอันตรง 20,000 ตำแหน่งซึ่งทำให้
อืม
สัปดาห์ที่ผ่านมาการเหวี่ยงตัวของทองคำค่อนข้างรุนแรงแต่สัปดาห์นี้ประเมินห่างกันนิดเดียวอาจจะไม่มีผลกับทองคำก็ได้ถ้าประกาศออกมาจริงๆตามตัวเลขที่ประมาณการนะคะ
อืมอ๋อวันพรุ่งนี้จะมีตัวเลขการขอรับสวัสดิการการว่างงานนะฮะ
ค่ะ
Initial Jobless Claim นะฮะโอ้แล้วก็วันศุกร์จะมีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างไหมครับคุณพวรรณครับ
วันศุกร์จะมีตัวเลขซึ่งอาจจะทำให้ ตัวทองคำแกว่งตัวบ้างแต่คงมีผลไม่เยอะนะคะตัวเลขยอดขายบ้านมือใหม่ของทางสหรัฐ
อืม อ๋อ
ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคแล้วก็ตัวเลขใบขออนุญาตอันนั้นคงไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่มี2ตัวนี้ที่น่าจะทำให้ทองคำแกว่งตัวบ้างแต่อีกตัวหนึ่งที่นักลงทุนต้องจับตามองนะคะ
อืม
ใกล้ๆนี้เนี่ยวันที่ 21 กันยาซึ่งเป็นวันที่จะมีการประชุมของ FOMC ครั้งต่อไปแล้วเขาเชื่อว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยน่าจะมีการลดการใช้
อ๋อครับ
QE ลงมาไม่ว่าจะรูปแบบใดๆก็แล้วแต่เพราะว่า
อืม
ตัวที่นำโด่งมาตอนนี้คืออัตราการว่างงานซึ่งก็ย่อลงมาถึง 7.4% เป้าหมายโกของเฟดเนี่ยมันจะอยู่ที่ระดับ 6.5 ก็น่าจะมีโอกาสที่จะใกล้เข้ามาเพราะฉะนั้นเราจะเห็น senator ผู้ว่าการเฟดของแต่ละรัฐจะออกมาแถลงข่าวเรื่อยๆให้ความเห็นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการให้ความเห็นเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นการชี้นำหรือว่าเป็นการทำให้แต่ละครั้งที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นบวกหรือเป็นลบก็น่าจะมีผลกับการลงทุนเป็นระยะระยะค่ะ
อืม เอามาให้ความเห็นอืม อืมเมื่อคืนนี้ก็ล็อกฮาร์ตนะฮะ ออกมาพูดนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
ว่าอาจจะยังไม่มีการลด QE ในการประชุมเดือนกันยายนของเฟด นะฮะก็เลยทำให้ดาวโจนส์ดีดขึ้นมาทองก็เลยอาจจะอ่อนลงไปหน่อยหนึ่งอะไรประมาณนี้หรือเปล่าฮะคุณพวรรณครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะก็จะมีถัดลงมาเรื่อยๆค่ะแต่ละเฟดแต่ละรัฐก็จะมีการประชุมแล้วก็เราอาจจะได้ยินเรื่องพวกนี้เข้ามาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตัวพวกนี้น่าจะเป็นตัวดึงซึ่งทำให้ทองคำมีโอกาสแกว่งตัวบ้างแต่ก็เชื่อว่าน่าจะอยู่ในกรอบเรามองกรอบใหญ่อย่างนี้นะคะ
อ๋อครับ
ที่ระดับ 1,250 เป็นแนวรับแล้วก็ 1,350 เป็นแนวต้านตราบใดที่ยังไม่เบรก 1,350 ขึ้นไปเนี่ยเราก็ยังมองว่าทุกครั้งที่แตะแล้วร่วงลงมาก็ไปซื้อไปรับแถว
อืม
1,320 1,300 ก็น่าจะมีการดีดตัวแกว่งตัวอยู่ในกรอบอย่างนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่มีข่าวอะไรที่ทำให้ทองคำดีดตัวขึ้นแรงๆแล้วสามารถเบรกขึ้นไปยืนอยู่เหนือ 1,350 ได้ต้องเปลี่ยนทัศนคติในการลงทุนค่ะโอกาสที่จะเห็น 1,400 จะมีแต่ถ้าเบรก 1,350 ขึ้นไปไม่ได้เนี่ยก็อยู่ในกรอบแคบๆนี้ไปก่อนค่ะ
นะฮะแหมเมื่อวานนี้ก็พยายามทดสอบนะฮะด้านสูงนะครับ
ค่ะ
<laughs> หลายครั้งมันไม่ผ่านสักทีนะฮะ
ค่ะ
ก็เลยถูกขายลงมาอีกนะครับ
ค่ะ
ยังคงแกว่งอยู่เรื่อยๆนะฮะตอนนี้ก็
ค่ะ
สำหรับทองแท่งไทยก็ 19,550 650 นะฮะคุณพวรรณครับ
ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะ
ราคาตามสมาคมค่ะ
นะครับเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพวรรณมากเลยนะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์พิเชียรค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ ก็ ผมได้เรียนเชิญคุณพวรรณ
ครับ
มาเป็นวิทยากรในการบรรยาย ที่เราจะจัดร่วมกับวิทยาลัยนวัตกรรมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยนะฮะคุณพิสุทธิ์ครับ
ครับ ครับ
ก็วันเสาร์ที่ 24 สิงหาคมนี้ช่วงบ่ายนะครับ บ่ายโมงครึ่งถึง 4 โมงครึ่งนะครับใครสนใจก็เรียนเชิญนะฮะที่วิทยาลัยนวัตกรรมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ชั้น 5 เหมือนเดิมนะครับห้องประชุม 513 นะครับก็เรียนเชิญนะฮะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งหลาย ฟรีนะฮะไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับก็สามารถที่จะมาร่วมรับฟังได้นะฮะทิศทางเศรษฐกิจการเงินทองคำน้ำมันตลาด